Dropping every night, yeah. Now move the vibe and pumping, jumping, boom, shakalaka, yeah. Boom.
ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้มาเล่น map สนุกสนุกนะคะ อันนี้อยู่กับมิวค่ะ วันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษนะคะ อยู่ไหนเนี่ย อ่ะ อยู่ไหน ว้าย น้องบอสค่ะ อันนี้อยู่กับน้องบอสค่ะ ขอโทษนะหลุดปาก น้องบอสก็ได้เสียชีวิตไปแล้วนะคะ เสียชีวิตคาที่ค่ะ ไว้อาลัยให้กับน้องบอสด้วยนะคะ บอสเจ้าเก่าเจ้าเดิม ถ้าแบบได้เสียงอะไรกุกกะอะไรอันนี้ก็ขออภัยนะคะ กี้นี้ใครเห็นศพน้องบอสมั่ง ทำไมไม่เปิดตัวอย่างดีๆ จำน้องทุกคนจำไอ้ที่เราเล่นที่พวกเราเล่นด้วยกันได้ไหม ที่แบบว่า เราเล่นกับน้องบอสตอนคลิปตั้งแต่แรกๆเลยอะ ตอนนั้นแบบว่าน้องบอสสัญญากับทุกคนแล้วว่า พวกเราบอสบอกว่าน้องบอสจะบอกว่า เออมันจะมาทำคลิปอีกเรื่อยๆ จะไม่ห่างกับคลิปแล้ว วันต่อมา น้องบอสก็ได้ตายไปนะคะ และตอนนี้น้องบอสก็กลับมาคืนชีพเหมือนเดิมแล้ว มินิโวมีปัญหานั่นแหละค่ะ ไอดีของน้องบอสมีปัญหานะคะ ตอนนี้ skin น้องบอสจะไม่ค่อยดีนะคะ เพราะว่าน้องบอสไปเปลี่ยนไอดีมาใหม่แล้ว skin มันหายไปหมดเลย ไม่แน่ก็ skin หมดอายุอ่ะ สองอัน กระซิบทำไม ถ้าไม่เสียงน้องบอสก็ขออภัยนะคะ เพราะตอนนี้แอปที่พวกเราอัดคลิปอะไรพวกเนี้ยมีปัญหา